สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย
ขอนแก่น
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะฮะวันนี้เราได้มาถึงแล้วณหมู่บ้าน
ช้าง
หมู่บ้านก็ หมู่บ้านเกียรติสวัสดีครับ พวกเรากลุ่มนักศึกษา
จาก
มหาวิทยาลัยขอนแก่น สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัย
ขอนแก่น
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์วันนี้เราก็ได้มาถึงแล้วสถานที่ของเราคือ หมู่บ้าน
กชศึกษา
จังหวัด
สุรินทร์
เป็น หมู่บ้านอะไรอ่ะเกี่ยวกับหมู่บ้าน
หมู่บ้านช้างครับผม
วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตเด็กเอ็นกันอ้าวไม่ใช่ ตามติดชีวิตช้างกันว่าช้างเขามีความเป็นอยู่อย่างไรแล้วแน่นอนครับเกี่ยวกับการคล้องช้างวันนี้มีให้ดูแน่นอน
ไปดีเลย
เนี่ยเขาเห็นว่าเขาเรียกว่าเห็นช้างขี้เดินตามช้าง
เป็นคนสุรินทร์
ผมเป็นกลุ่มนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ วันนี้ทำเกี่ยวกับ เรื่องของประเพณีคล้องช้างครับคุณลุง
ประเพณีคล้องช้างก็ไปในป่านั่นแหละจะคล้องได้
โอ้ แล้วประวัติความเป็นมาของพิธีกรรมประเพณีนี่มันเป็นมาไงครับ
โอ้ยเป็นมาเก่าแก่นานแล้วตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดโบราณมา ไม่ใช่ว่าคิดเองทำเองอะไร
ทำไมรู้เรา ว่าผมเป็นคนสุรินทร์ เข้าป่าไม่กินบ่กินเราไป
นี่เรียกว่าอะไรครับ
สไน ไอ้พวกไทยเขมรลาวเขาว่าสไนเขมรเขาว่าไอ้เขมรเกลสวยเขาว่าสั่ง ไว้โอประจับช้างป่าสมัยแต่ก่อนอาจารย์ใหญ่กระเป๋าลูกศิษย์ลูกหาได้ยินเสียงก็มาตามหลังออกมา เวลาจับช้างป่าได้กระเป๋ามาเวลาไปไล่ช้างป่าพัดลมที่พักก็เป่าอันนี้กับพื้นดิน
รวมถึงควานช้างยังได้มารวมตัวกันทำเชือกปะกำคล้องช้างเพื่อถ่ายทอดความรู้แก่ควานช้างรุ่นหลัง การทำเชือกประกำครั้งนี้น้าลอยหรือเหมียนแสนดี ควานช้างรุ่นใหม่จะเป็นผู้สืบทอดความรู้การทำเชือกประกำโดยมีตามิวและตาอินคนคล้องช้างรุ่นสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่เป็นผู้ถ่ายทอด
ปืนละวอเนี่ยคือดิ่งง่ายอยู่แต่เวลาจีวอเองเลย ไม่ใช่เงี้ยๆนะมันเป็น เตี้ยยาก เรื่องพวก ยังไม่ให้เนี่ยเจอกูเจอไป นุแม่ภาวะอยู่ที่นั่นก็ กราบไหว้นะให้กับเด็กเชื่อคือว่าทำให้ก็จากเรื่องร้ายจะกลายเป็นเรื่องดี
ประกำคือเชือกสำหรับคล้องช้างทำจากหนังโคหรือหนังควายชาวกูยมีความเชื่อว่าวิญญาณของปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์จะมาสิงอยู่ในเชือกประกำซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตระกูลเป็นสิ่งที่อาจดลบันดาลโชคดีหรือโชคร้ายเมื่อเวลาออกไปคล้องช้าง มีการสร้างร้านหรือโรงสำหรับเก็บเชือกประกำและเส้นสวงเป็นประจำเพื่อความเป็นสิริมงคล
ไอ้ประกอบไอ้เจมจะโกยประกอบก็ คนนั้นก็ยักจีนะ
พิธีกรรม ไอ้ไหว้บูชาศาลประกรรมนี่คือ มันเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับอะไรครับ
คือความอาจจะได้ปู่ย่าตาทวดมาคือเส้นไหว้แบบนั้นต้องทำตาม
เป็นการไหว้บรรพบุรุษอย่างนี้
ได้จนจะพระบุรุษมา
อยากให้ลุงฝากถึง เยาวชนคนรุ่นหลังนะครับเกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับการคล้องช้างนะครับอยากให้เด็กๆได้เห็นคุณค่าของประเพณีนี้บ้างอยากให้คุณลุงฝากให้
ฝากให้เขารักษาดีๆ ให้กินอิ่ม นอนหลับสบาย อย่าให้เขาอด อย่าให้เขาอยากลำบาก อย่าไปทุบไปตีไปแกล้ง ที่ไหนจะดีที่ไหนอย่าวน นี่แหละคำฝากเด็กทุกวัน มันจะไปอยากอะไรมันก็มองเห็นอยู่
มันจะปฏิบัติ
ผอมมันก็รู้จักใช่ไหม อ้วนมันก็รู้จัก ไม่สบายมันก็รู้จักอยู่แล้วมันเป็นคนเลี้ยง คนเฒ่าคนแก่ไม่ได้ไปเลี้ยงไปรู้ได้ยังไง ตัวเองคนเลี้ยงเลยรักษามากกว่าคนอื่น โอเคนี่ก็พอ
ครับผม
ไม่รู้ละ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกาญจนารักษ์พลศรีค่ะ สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับความคิดเห็นเกี่ยวกับว่าเอาช้างมา ตีแผ่นซีดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คิดว่าเป็นการที่ทำร้ายสัตว์อะค่ะ แล้วก็เป็นการไม่ให้เกียรติสัตว์ ซึ่งเป็นสัตว์อาจจะเป็นเหมือนเพื่อนมนุษย์เนาะ ไม่ให้เกียรติเขา แล้วเราก็แบบใช้แรงงานเขามากเกินไปค่ะ ก็ถือว่าเราอยู่ด้วยกันบนโลกเราก็ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็รักกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิยุกิโคบายาชิจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ คือ เห็นที่เขาเอาช้างมาเล่แบบให้ช่วยซื้ออ้อยอะไรอย่างนี้นะคะ คิดว่าแบบไม่ค่อยจำเป็นนะคะช้างน่าจะอยู่ส่วนช้างมากกว่าค่ะ แบบนี้มันเหมือนกับ เอามาแบบสร้างภาพอะค่ะ คุณค่ะ
2 3
0โคชะ
ศึกษาอ้าวผิดทาง
3
0โคชะ
ศึกษา
ทางนี้
วันนี้เวลาของพวกเราก็หมดแล้วนะครับ ไปพบกับพวกเราใหม่ในวัน พูดเหมือนมีรายการตัวเลย ติดตามชมพวกเราได้ที่เว็บไซต์ข้างล่างนี้นะครับ เชื่อว่าทุกคนต้องเห็นใช่ไหมฮะ ต้องเห็น วันนี้พวกเรา คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะฮะกลุ่มของช้างก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีพร้อมกัน 1 2 3 สวัสดีครับบ๊ายบาย
แค่ไหนพี่จะขี่ช้างไปขอแต่งงาน
ไปด้วย โอเค อันนี้เขาเรียกว่า ขี้ช้างนะฮะ เป็นปุ๋ยได้ด้วยนะเนี่ย
ไม่รู้เรายี่ว่าผมเป็นคน
นอกจากเป็นปุ๋ยแล้วกลิ่นยังแรงอีกด้วย
เคยได้ยินมา พี่จะขี่ช้างไปขอแต่งงาน
เหลือเกินใจของคนจะทน ต้องร้อนรนเธอคิดถึง หากบอกความจริงสักคำว่าทำไมต้องมาจากไป จะไม่ว่าสักครั้ง ฉันรักแรงเหลือเกิน